ตายังคงดูดาว เท้ายังคงติดดิน ยืนหยัดอยู่ข้างประชาชนอย่างเข้มแข็งมั่นคงในฐานะของพรรคเพื่อไทย เราผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆค่ะ เราเป็นพรรคการเมืองที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด และเราก็ยังเป็นพรรคการเมืองที่ถูกกระทำมากที่สุด เราจะทำความฝันให้เป็นความจริง เราจะทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เราจะลบทุกคำสบประมาทด้วยผลงานที่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ดิฉัน ต้องขอขอบคุณสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกท่าน ที่มอบความไว้วางใจให้กับดิฉัน ได้มาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่เป็นเพียงการส่งต่อภารกิจทางด้านอุดมการณ์ค่ะ แต่เป็นการเชื่อม ความเชื่อมั่น ความมั่นคง ความศรัทธา เชื่อม การต่อสู้ของทุกคนเข้าด้วยกันอีกครั้งค่ะ ในฐานะของพรรคเพื่อไทย เราผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆค่ะ เราเป็นพรรคการเมืองที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด และเราก็ยังเป็นพรรคการเมืองที่ถูกกระทำมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเช่นกัน ดิฉันนะคะ เติบโตมาอยู่ในแวดวงของการเมือง ได้สังเกต ได้ใกล้ชิด ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายค่ะ ต้องขอขอบพระคุณ ท่านดร.ทักษิณชินวัตร คุณพ่อ ที่ทำให้ดิฉัน ได้เห็นถึงความตั้งใจ เห็นถึงอุดมการณ์ของท่าน และทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ ได้ใกล้ชิด และที่สำคัญได้เป็นแรงบันดาลใจ ที่สำคัญของดิฉันในการดำรงชีวิตค่ะ ดิฉันรู้ดีค่ะว่าภารกิจนี้ เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากๆ โดยเฉพาะบริบทของการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในทุกๆวัน แน่นอนค่ะ ดิฉันมั่นใจ ว่า เรามีบุคลากรที่มีความสามารถสั่งสมประสบการณ์มาตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นไทยรักไทย จนถึงเพื่อไทยในปัจจุบัน เราจะทำพรรคเพื่อไทยให้พัฒนาขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งเช่นกันค่ะ จากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ทีมคณะบริหาร ของพรรคเพื่อไทยทีมใหม่นี้จะต้องถอดบทเรียน ทบทวนการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว เพื่อทำให้ดีขึ้น เพื่อที่จะนำพรรคเพื่อไทยของเรา ให้กลับไปยืนอยู่ในใจของพี่น้องประชาชนในฐานะพรรคการเมืองอันดับหนึ่งอีกครั้งอย่างยั่งยืนค่ะ ตลอดระยะเวลา2 เดือนที่ผ่านมา ภายใต้รัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐา ก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วค่ะว่าการตัดสินใจจัดตั้งรัฐบาลในวันนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นการลดค่าไฟค่าน้ำมันการปรับลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าเป็น20 บาทตลอดสายที่เริ่มทำขึ้นแล้วในบางสายการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญการให้ภาคเอกชนคนรู้จริงเข้ามาพัฒนาในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกพรรคเพื่อไทยจะยังคงสานต่อภารกิจสำคัญคือการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ทางด้านความเป็นอยู่สิทธิเสรีภาพอย่างที่เราทำมาต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 25 ปีด้วยรากฐานที่มั่นคงและแข็งแรง เรามีวันนี้ได้เพราะ ผู้ใหญ่ในพรรคของเราค่ะที่ช่วยกันรดน้ำพรวนดินให้ต้นไม้ต้นนี้แข็งแรงและมีรากฐานที่มั่นคงตัวดิฉันเองมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นมองได้ไกลขึ้นก็เพราะผู้ใหญ่ทุกท่านที่ได้ร่วมกันสร้างไว้ค่ะ จากนี้ไปดิฉันอยากให้พรรคเพื่อไทยเป็นมากกว่าพรรคที่ให้โอกาส แต่สามารถขจัดความเสี่ยงในชีวิตของพี่น้องประชาชนได้ด้วย เพื่อที่เขาเหล่านั้นจะได้ ปลดล็อกศักยภาพของเขาได้เต็มที่ มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะพัฒนาประเทศนี้ไปด้วยกันค่ะ เราจะไม่ทิ้ง DNA เดิมของพรรคเพื่อไทย นั่นก็คือการทำนโยบายที่เราสัญญาไว้กับประชาชนให้เป็นจริงได้ เราจะทำความฝันให้เป็นความจริง เราจะทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เราจะลบทุกคำสบประมาทด้วยผลงานที่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ เราจะสร้างเครือข่ายครอบครัวเพื่อไทยให้แข็งแรงและมีในทุกๆพื้นที่ของประเทศไทย เพื่อที่เราจะได้รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนที่สะท้อนมาของตัวเองและของครอบครัวได้อย่างชัดเจนให้มาถึงพรรคเพื่อไทยได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ จะเป็นสิ่งที่ดิฉันเองจะบอกกับตัวเองแล้วก็ทุกๆท่านของเราของพรรคเรานะคะ ว่าเรา ตายังคงดูดาว เท้ายังคงติดดิน ยืนหยัดอยู่ข้างประชาชนอย่างเข้มแข็งมั่นคง